นะ เนื้อหาภาษาไทยที่เราเรียนตั้งแต่ต้นประถมมาจนถึงป่านนี้จนถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นผลงานของสุนทรภู่เยอะเลย ใส่ใจหน่อย อีกกิจกรรมหนึ่ง อันที่จริงเป็นของงานปกครองนะ แต่ ว่า ฝ่ายงานอนามัยโรงเรียนก็มีส่วนเกี่ยวข้องในเนื้อหานั่นคือกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด เต็มโถเยี่ยวโถปัสสาวะ แสดงว่าเรายังสูบกันหนัก นะ เดินผ่านห้องน้ำชาย เห็นควันขโมงหมดนึกว่าไฟไหม้โรงงาน เต็มหมดเลย นะยาเสพติด ยาม้ายาบ้าก็ยังมีระบาดอยู่ในโรงเรียนอยู่ ไม่ข้องแวะยาเสพติด <laughs> คนไหนข้องแวะแล้วก็จะลดนะเขารับปากว่าจะลดจะเลิก ลดละเลิกในที่สุดนะเอาเชิญทางนี้เลยนะยืนประจำตำแหน่งนะ นักเรียนมาพร้อมหน้าพร้อมตาดีแล้วนะ ก็ ขอเรียน กลุ่มสาระภาษา
ไม่พูดถึงเลยเหรอ กลุ่มสาระวิชาภาษาไทยก็เลยได้จัดงานวันนี้ขึ้นแม้ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ และขอให้พวกเราให้ความร่วมมือด้วย นะครับ เดี๋ยว นักเรียนครับจะเข้าสู่พิธีการนิดนึงครับ ทางท้ายครับ
สำคัญของท่านได้แก่ 1. กลอนนิราศมีทั้งหมด 9 เรื่อง 2. บทละคร เช่น เรื่องพระอภัยมณี ลักษณะวงศ์ สิงหไตรภพ 3. บทเฮกล่อม เช่น เรื่องกากี จับระบำ 4. ประเภทสุภาษิต เช่น สุภาษิตสอน ใส่ใจหัวใจสอนของท่านทำให้รัชกาลที่สองโปรดปราน จึงทำให้โทษหนักกลายเป็นเบา คนไทยมักจะจำบทประพันธ์ของท่านได้ เช่น
มีสลึงพึงบรรจุให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ เมื่อมีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อ ให้เป็นมื้อเป็นคราวทั้งคาวหวาน เมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าชรากาล จงเลี้ยงท่านอย่าให้อดระทดใจ สุภาษิตสอนหญิง และอีกบทที่ว่า ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันโขมง มีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา โอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวอบเรา ให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นน่าอาย ทำบุญบวชกรวดน้ำขอสำเร็จ พระสรรเพชญโพธิญาณประมาณหมาย ถึงสุราพารอดไม่วอดวาย ไม่ใกล้กลายแกล้งเมินก็เกินไป ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
บทอศิรวาท โลกกำเนิดเกิดก่อกวีแก้ว งามเพลิดแพร้วเชิงชั้นวรรณศิลป์ สุนทรภู่คู่ฟ้าคู่ธานินทร์ ทั่วแผ่นดินแดนสยามนามระบือ สุนทรภู่ยอดครูการ ท่านได้เปรียบเทียบความว่ายามรัก แม้น้ำผักต้มขมชมว่าหวาน ครั้นจืดจางห่างเหินไปเนิ่นนาน ถึงน้ำตาลก็ว่าเปรี้ยวไม่เหลียวแล 26 มิถุนามาบรรจบ ขอน้อมนบกวีไทยด้วยใจแน่ สดุดีพระคุณท่านมิผันแปร ประสบแต่สุขสันต์นิรันดร์เทอญ ขอบคุณค่ะ
ไพเราะเพราะพริ้งเหมือนสุนทรภู่ นะเห็นว่า สุนทรภู่เนี่ยเป็นจินตกวีจริงๆนะไปที่ไหนก็มักจะแต่ง กลอนที่นั่นมีสิ่งดลใจระหว่างเดินทางไปก็ มีการพรรณนาตลอดทางสุนทรภู่ มีผู้หญิงที่ หมายปองนะแล้วก็ชอบผู้หญิงหลายท่านที่ปรากฏในนิราศหรือใน วรรณกรรมหลายหลายอย่างเช่น นางจัน นางจันนี่เหมือนเป็นภรรยาหลวงเลยนางจัน เอาเล่นกันแล้วข้างหลังนะ ของอะไรครับ ป้ายของอะไรครับ กิจกรรมต่อต้าน ยาเสพติด นะซึ่ง องค์การสหประชาชาติ มีสาขาย่อยคือองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้กำหนดวันนี้ วันที่ 26 มิถุนาของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดของโลก นะของโลกเลยนะไม่เฉพาะระบาดในเมืองไทย เสพติดทั้งโลกครูจะมีข้อความดีๆ หยุดนะ นักเรียนหญิง ที่ข้องแวะกับยาเสพติดมีน้อยมาก นักเรียนชาย ที่หมกมุ่นกับยาเสพ